ไม่ต้องอายุไม่ต้องเพศไหนไม่ต้องวัยไหนมันสามารถเต้นได้หมดเชื่อไหมว่าอายุ60เรียนที่นี่เยอะมากเพลงคิดว่าการเป็นคลาสเต้นจริงๆอ่ะคือมันเหมือนเป็นการ challenge อย่างหนึ่งนะ
สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับกระติบนะคะ กับรายการ Work It Out นะคะ แล้วซีซั่นนี้นะคะก็เป็นซีซั่นที่ 2 แล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะติ๊บก็จะพาทุกคนมาออกกำลังกายโดยการทำไมคะ โดยการเต้นนั่นเองนะคะ เห็นอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะติ๊บอยู่ที่สตูดิโอสอนเต้นสุดชิคนะคะ อยู่ที่รัชดา 26 นะคะ ชื่อว่า My Street นะคะ โดยที่ติ๊บต้องการบอกก่อนเลยว่าการเต้นเนี่ยนับว่าเป็นการออกกำลังกายที่เผาผลาญแคลอรี่ได้แบบว่าเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ย แล้วการเต้นนะคะมันก็มีหลายประเภทมากๆนะคะ วันนี้นะคะติ๊บก็เลยจะมาแนะนำนะคะกูรูนะคะ ที่เป็นแบบว่าสอนเต้นขั้นเทพเลยที่กำลังฮอตฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือครูเพลงนะคะ My Street Studio ค่ะ
ก็สวัสดีนะคะก็คุณครูเพลงนะคะมีรีบังเกิดสุขนะคะก็เป็นครูสอนเต้นแล้วก็เป็น choreographer แล้วก็เป็นเจ้าของ My Street Studio นะคะ
คุณครูเพลงอ่ะชอบแนวการเต้นแบบไหนที่สุดอะไรเงี้ยแล้วคุณครูเพลงแบบว่าเต้นเป็นทุกแนวเลยไหม
ก็ถ้าให้เพลงเลือกเอาที่เพลงชอบที่สุดแล้วก็เป็นสไตล์ที่เพลงถนัดที่สุดก็คงจะเป็น street jazz เพราะว่ามันเป็นแนวที่เพลงแบบชอบมากแล้วก็เป็นสไตล์ที่เราแบบสอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือ street jazz นะคะก็คือเป็นการเต้นระหว่าง jazz dance ผสมกับฮิปฮอป street เนี้ยค่ะใช่ซึ่งมันก็จะมีทั้งความแข็งแรงแล้วก็มีทั้งความสวยงามมีแบบความฟาดฟาดอะไรเงี้ยค่ะด้วย2สไตล์ที่ผสมกัน
การเต้นอย่างเงี้ยครูเพลงคิดว่าแบบเวลาออกอ่ะมันทำให้เราแบบเบิร์นแคลอรี่แบบได้เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเพลงมองว่าเยอะนะเพราะว่านักเรียนที่มาเรียนกับเพลงส่วนมากแบบเขาเคยจับนาฬิกาวัดแคลอรี่อะประมาณแบบบางทีก็คลาสหนึ่งก็ประมาณ 500ถึง 700ประมาณนี้เลยค่ะเพราะว่าเราจะใช้เวลาในการสอนประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง
เยอะเลยค่ะ 500 ใช่ไหม เพราะมันรวมทั้งการ warm up การ cool down
ใช่ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการเต้น street jazz หรือว่าทุกแนวในการไทยในการเต้นเนี้ยค่ะมันมากกว่าการออกกำลังกายก็คือเรื่องของการจำท่าและที่สำคัญคือมันต้อง sync กับจังหวะคือมันต้องใช้หลายกระบวนการมากๆเลยค่ะทั้งร่างกายทั้งแบบการประมวลผลว่าเฮ้ยจะต้องทำยังไงให้ตรงกับจังหวะต้องมีการนับจังหวะต้องมีการจำท่าต้องมีการแบบฝึกกล้ามเนื้อให้มันดูแบบทำยังไงให้เราเต้นดูสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลงคิดว่าการเป็นคลาสเต้นจริงๆอ่ะคือมันเหมือนเป็นการ challenge อย่างหนึ่งนะ
ก็คือเหมือนแบบว่าถ้าใครสนใจที่จะเรียนกับครูเพลงค่ะก็คือสามารถมาเรียนที่นี่ได้เลยไหมค่
ใช ค่ะ
รูเพลงสอนเองเลยหรือเปล่า
ใช่คือที่เนี่ยจะมีคุณครูเยอะมากๆแล้วก็มีหลายสไตล์มากๆคือจะไม่ใช่แค่คลาสของผู้หญิงอะค่ะก็จะมีคลาสผู้ชายด้วยแล้วก็มีแบบหลายๆคนกันมีแบบหลายคลาสหลายสไตล์ก็จะมีทั้งฮิปฮอปมี boy style มีสำหรับ beginner ก็มีสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานและอยากจะมาเริ่มแบบเฮ้ยฉันไม่มีพื้นฐานมาเลยนะเชื่อไหมว่าบางคนอะถามเพลงว่าแบบ60เรียนได้ไหมซึ่งที่เนี่ยค่ะ 60 ใช่
อายุเหรอคะ
เชื่อไหมว่าอายุ 60 เรียนที่นี่เยอะมาก
จริงเหรอแล้วครูเพลงสอน่เองเลยเหรอ
ใช ไม่ค่ะก็ส่วนมากเขาก็จะเข้าแบบคลาส beginner อะไรบ้างอะไรเงี้ยถ้าเขารู้สึกว่าเขาโอเคเริ่ม
อ๋อ
perform ได้แล้วเขาดูคล่องแล้วเขาก็จะไปคลาสอื่นอะไรเงี้ย
คือ 60นี่เขาเต้นฮิปฮอปอย่าง street อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ สุดฤทธิ์มากใช่เพลงก็เลยบอกว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจเกี่ยวกับการเต้นเพราะเพลงเชื่อว่าไม่ต้องอายุไม่ต้องเพศไหนไม่ต้องวัยไหนมันสามารถเต้นได้หมดคือมันอยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็อยู่ที่แบบความพยายามของเราถ้าเรา
เออ เออเออเลิศเลิศ อืม
enjoy กับมันเพลงเชื่อว่ามันก็จะเป็นความสุขอย่างหนึ่งในชีวิต
และที่ครูเพลงบอกว่าเมื่อกี้เนี้ยแบบมีคลาสอะค่ะหลายคลาสมากเลยทีนี้ครูเพลงลองแบบว่าอธิบายถึงความแตกต่างของแต่ละคลาสให้ฟังนิดนึงหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อค่ะก็แต่ละคลาสก็จะมีสไตล์แบบค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
street jazz เนี่ยก็อย่างที่บอกไปค่ะก็คือแจ๊สผสมกับฮิปฮอปก็จะมีความแบบฟาดฟาดสวยๆที่เราเห็นกันส่วนมากก็จะเป็นประเภท street jazz นะคะแล้วก็ฮิปฮอปก็คือจะเป็นฮิปฮอปเลยก็จะแบบหนักหน่วงนิดนึงซึ่งแต่ว่า เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมนะผู้หญิงเขาก็ชอบเต้นเหมือนกันใช่ก็จะออกแนวแบบฮิปฮอปหน่อยแบบเน้น
อืม
basic หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วน boy style อย่างคลาสที่สตูมี boy style ใช่ไหมก็จะเป็น feel แบบ ท่า boy ๆหน่อยแต่ก็แบบผสมความเกาหลีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือท่ามันจะดู mass mass เหมือนแบบเกาหลีเขาเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่นี่ก็จะมี girl hip hop ด้วยก็คือเป็นฮิปฮอปแต่เป็นสไตล์แบบผู้หญิงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ละสไตล์ก็จะมีความแตกต่างความหลากหลายแบบค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะใช่
แต่ว่าเหมือนการออกกำลังกายที่เป็นแบบออกกำลังอะสมมติตามพวกแบบฟิตเนสอะไรเงี้ยเขาก็จะมีพวกคลาสที่เป็นเหมือนแบบเหมือน cardio dance ที่แบบ dance จ๋าๆเลยอาจจะมีแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าแบบพวก
อืม
ซุมบงซุมบ้าอะไรเงี้ยครูเพลงมองว่าแบบ ชอบไหมครูเพลงว่า
คือเพลงมองว่าคลาสในฟิตเนสนะคะก็จะเป็นการ work out ที่ค่อนข้างที่จะเน้นการ
อืม
cardio ไปเลยเป็นหลักใช่แต่ว่าคลาสเต้นนะมันจะแตกต่างอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ได้ทำท่าซ้ำๆๆๆอย่างนั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนั้นเขาทำท่าซ้ำๆไปเรื่อยเพราะเขาต้องการเน้นในเรื่องของ
ไปเลยใช่ไหม
cardio โดยเฉพาะแต่ว่าคลาสเต้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีท่าเต้นที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายจะแบบไม่ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเสริมจากเรื่องของ cardio เนี่ยมันก็หรือเสริมจากการ workout เนี่ยมันก็คือเรื่องของความจำอย่างที่บอกแล้วก็
อ่าอ่า
เรื่องของจังหวะดนตรีที่จะต้องแบบเฮ้ยเก็บคำพูดนี้เก็บ beat ตรงนี้เก็บอะไรอย่างนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญเลยก็คือเราจะต้องเอาทุกอย่างมารวมกันมันก็เลยกลายเป็น dance class เป็นคลาสเต้นที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก workout ที่มีในฟิตเนส
แล้วทีเนี้ยค่ะสำหรับคนที่เขาแบบมีเป้าหมายในการลดน้ำหนักเลยคือจริงๆเขาอาจจะแบบเหมือนไปแบบฟิตเนสไม่รอดวิ่งไม่ได้ปั่นจักรยานอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบชอบชอบเต้นอะไรเงี้ยครูเพลงคิดว่าแบบเต้นแบบไหนที่จะแบบสามารถแบบว่าลดน้ำหนักแบบได้ดีที่สุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
การเต้นลดน้ำหนักได้หมดค่ะ เพราะว่าเต้นครั้งหนึ่งคลาสหนึ่งเนี่ยก็อย่างที่บอก500ถึงพันบางคลาสนี่ถึงพันเลยเพราะว่าบางทีมันมีท่าล่างมีอะไรต้องลงไปคลุกกับพื้นต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนในเรื่องของการเต้นอ่ะเพลงเชื่อว่า มันสามารถลดน้ำหนักเบิร์นแคลอรี่ได้หมดเลยทุกอย่างในคลาสเต้นนี้ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ออกกำลังกายอย่างอื่นเลยเราเหมือนแบบว่าเต้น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 อย่างเดียวครูเพลงคิดว่าในแบบหนึ่งอาทิตย์อะต้องมาเรียนเต้นทั้งหมดแบบกี่วัน
ถ้ามันควรจะเป็นนะถ้าทุกคนขยันนิดนึงนะคะเมย์ก็เชื่อว่าสัก3คลาสต่อ1อาทิตย์ก็คือ3วันใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปฟิตเนสเลยเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยเรามาเต้นอย่างเดียวเนี่ยค่ะก็แนะนำว่า3ครั้งต่อสัปดาห์กำลังดี
อืม ก็คือกำลังดี
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบเป็นคนที่เต้นแข็งแรงจริงๆโดยที่ไม่ได้มาพึ่งพาแค่การเต้นอย่างเงี้ยก็ควรที่จะเสริมกล้ามเนื้อโดยการเข้าฟิตเนสเหมือนกันจริงๆแล้วการเสริมสร้างกล้ามเนื้อในการเข้าฟิตเนสมันก็จะทำให้เราอะเต้นแข็งแรงมากขึ้นกล้ามเนื้อชัดเจนมากขึ้น
เดี๋ยวติ๊บจะให้ครูเพลงอ่ะฝากสตูดิโอนิดนึงอะไรอย่างงี้ว่าแบบยังไงขายของกันหน่อย
ก็เพลงนะคะก็ขอฝากด้วยนะคะ My Street Studio นะคะมาง่ายมากๆเลยนะทุกคนก็อยู่กลางใจกลางรัชดาเลยแล้วก็ติดรถไฟฟ้าด้วยนะคะสถานีรัชดาภิเษกนะคะซึ่งการเดินทางนี่ง่ายมากแล้วก็ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลยสามารถเข้าคลาสได้หมดแล้วก็มีทั้ง beginner มีแบบ boy style มี street jazz มี jazz funk มีทุกอย่างเลยนะคะให้ได้เลือกสรรแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่พอมาอยู่ด้วยกันก็คือเหมือนมีสังคมใหม่เกิดขึ้นก็ทำให้นอกจากได้การออกกำลังกายแล้วก็มีสังคมเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้ว EP หน้านะคะติ๊บก็จะให้คุณครูเพลงค่ะสอนติ๊บเต้นนะคะดูว่าแบบว่าติ๊บจะเต้นได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพบกับติ๊บกับครูเพลงใน EP หน้าได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ